สวัสดีทานตอนนี้ค่อยยืนอยู่ที่ท่าฝรั่งวังสี่ขามที่เมืองมหาใัยแขวงขำมวนเอาชิเข้าไปสมทางในมีบ้านวัดเทกอุณะคู น,นี่เป็นรถของนักท่องเที่ยวเนะยูนอันนี้แม่ลุงสน้น,น,นสเนาะได ท้าฝรั่งสี่คามยูเมืองท้าแขกแขวงขมวนอ,อนักท่องเที่ยวให้อาหารปลาเนะาะใส่หัวอาหารว่านลปลาจะฟูขึ้นมาปลาเป็นซีนี้เลยเนาะ

มีการขึ้นเข้าอ่ะ่เหเจ้าเจ้าเป็นอะไรธรรมศาติงามอยู่บองามงามอันนี้เป็นบนนางสมวิวคือกมหารอาหารเนาะเป็นอาหาร จะเป็นตู้เหาบนนั่งหันหันเนะาะธรรมาชาติสวยงามลายผู้ดใดเข้ามานี่เข้าจะให้ใส่หมุกปากเนาะ ภาพของแม่น้ำกลุ่มเกี่ยวกับหูภาพมีความสวยงามเป็นน้ำสีขามเนาะจึงมีซื้อเอหงว่าทาฝรังสีขามลองจับบึงน้ำอันนี้เย็นอูอ้เย็นเนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวสวยงามลาย้น้ะทาฝรั่งซี่คามเมืองท่าแควแค่งขมวนาไ่่นเเปีย น้ำไส้ไลเย็นอันนี้เป็นลุงเนาะมาเที่ยวนำกันยกมือยกมือทายห,หูโอ้รลไล่รยไล่พวกปลาลอยอยู่ต่างท่าน้ำเนาะปลาจับนอนลาย เามองบุรเมียนพาร์ม่ยังนี่กวาดซีชมันนาคมโอ้โลมากโลมากเออนั่งแล้วใครบุกึ้น